สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะกับจอสค่ะ Jossy Berry นะคะวันนี้เห็นไหมว่ามาแบบ ผมสวยมากแล้วก็ผมดูแบบว่ามี volume ผมไม่ได้ลีบแบนอะไรประมาณนี้นะคะคือวันนี้เนี่ยจอสจะมาสอนวิธีการทำผมคือทำผมยังไงให้แบบว่าออกมาแล้วดูมี volume แบบนี้แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคือผมดูมีสุขภาพดีแบบพริ้วสลวยแบบไม่ใช่ผมเสียนะจ๊ะแต่ว่าเป็นผมที่แบบ พริ้วอะเห็นปะคือมีความพริ้วอะไรอย่างนี้นะคะก็ถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูวิธีการพร้อมกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะก่อนที่เราจะมาทำการเซ็ตผมเนี่ยเราก็ต้องมีการแบบว่าเตรียมผมให้พร้อมก่อนใช่ไหมคะวิธีการแรกเนี่ยจอยก็จะเริ่มจากการสระผมแล้วก็หมักผมก่อนนะคะโดยใช้ทาดา เป็นผลิตภัณฑ์ของโมอินะคะเป็นยี่ห้อโมอิเขาจะเป็นแชมพูนะคะขวดใหญ่ๆนี่ก็จะเป็นแชมพูที่มีส่วนผสมของ conditioner อยู่ในตัวแล้วนะคะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นทรีทเมนต์เอาไว้หมักผมนะคะสองตัวนี้เนี่ยสามารถใช้ควบคู่กันได้เลยนะคะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังทีละตัวนะคะสำหรับตัวแรกนะคะเขาจะเป็นแชมพูที่มีส่วนผสมของเคราตินนะคะก็จะช่วยบำรุงผมของเราไปในตัวนะคะตัวนี้เนี่ยเนื้อของเขาจะเป็นคล้ายๆเนื้อวิปคือมีส่วนผสมของ conditioner ในตัวเวลาสระเนี่ยก็คือว่าสามารถใช้ได้ทุกวันเลยนะคะโดยที่ไม่ทำร้ายเส้นผมของเราแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยวิปโฟมนุ่มมากเวลาใช้แล้วเนี่ยไม่ทำร้ายหนังศีรษะนะคะก็จะช่วยบำรุงผมของเราไปในตัวช่วยลดการขาดหลุดร่วงของเส้นผมนะคะคนที่ผมลีบแบนผมมันผมบางอะไรอย่างนี้จะใช้ดีมากเลยนะคะเรียกได้ว่ายิ่งสระยิ่งเติมเคราตินให้กับผมของเรานะคะต่อไปนะคะหลังจากที่เราสระผมเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะมาเติมทรีทเมนต์ให้กับผมของเรานะคะทรีทเมนต์ตัวนี้ก็จะมีส่วนผสมของเคราตินอีกเช่นเคยค่ะซึ่งตัวทรีทเมนต์ตัวนี้นะคะจะมีความเข้มข้นมากเลยนะคะสังเกตว่าขนาดคว่ำลงแล้วเนี่ยก็ยังไม่ไหลออกจากกระปุกนะคะวิธีใช้นะคะเราก็จะใช้แค่ครึ่งหนึ่งของครีมนวดผมปกติเลยค่ะเพราะว่าเขาเข้มข้นจริงๆนะคะแล้วก็ตอนที่เราชโลมทรีทเมนต์ลงไปเนี่ยแนะนำว่าให้ชโลมเฉพาะบริเวณปลายผมเท่านั้นนะคะมันก็จะค่อยๆซึมซาบเข้าสู่เส้นผมของเราแล้วก็ซึมเข้าไปบำรุงถึงเส้นผมชั้นในเลยค่ะก็ตัวนี้นะคะนอกจากที่เราจะใช้หมักที่บ้านได้แล้วเนี่ยจอแนะนำว่าสามารถเอาไปให้ร้านนะคะอบไอน้ำได้ด้วยเหมือนกันนะคะ work แน่นอนค่ะ โอเคค่ะหลังจากที่เราสระผมแล้วก็หมักผมด้วยเจ้า2ตัวนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาทำการไดร์ผมกันนะคะก็จริงๆอันนี้จะเห็นว่าจอร์จเนี่ยไปแต่งหน้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะเนื่องจากว่าหลังจากที่เราสระผมเสร็จเนี่ยผมมันจะยังเปียกอยู่เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าผมมันเปียกมากๆแล้วเรามาไดร์เลยเนี่ยผมมันจะเสียง่ายนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะแต่งหน้ารอแล้วก็เห็นไหมว่าตอนนี้ผมมันก็จะยังแบบหมาดๆอะไรเงี้ยค่ะคือจอร์จเป็นคนที่ผมบางเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็เลยจะแห้งเร็วนิดนึงนะคะโอเคถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาไดผมกันเลยระหว่างการไดนะคะจอยก็จะใช้มือสางแล้วก็ค่อยๆยีบริเวณโคนไปด้วยนะคะเพื่อทำการยกโคนแล้วก็ทำให้ผมของเราเนี่ยมีวอลลุ่มมากขึ้นค่ะ หลังจากนั้นนะคะจอยก็จะใช้หวีนะคะแล้วก็ไดพร้อมกันไปด้วยนะคะเพื่อทำให้ผมของเราเนี่ยตรงมากยิ่งขึ้นค่ะ เป็นยังไงคะอันนี้ก็ทำการไดเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ผมก็แห้ง 100% แล้วค่ะจะสังเกตได้เลยว่าแบบไม่มีความชื้นหลงเหลือนะคะจริงๆจะแนะนำว่าเวลาไดผมเนี่ยคือควรจะไดให้แห้งสนิทนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่ายังมีความชื้นเหลืออยู่เนี่ยผมมันก็จะสามารถแบบว่าลีบแบนได้อะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็เห็นไหมว่าตอนนี้ผมแบบ ผมสวยแบบสลวยมากหลังจากที่หมักด้วยทรีทเมนต์ของโมอินะคะก็เป็นอะไรที่แบบว่า ชอบมีความรู้สึกว่าแบบ ผมสวย โอเคค่ะหลังจากนั้นนะคะเราก็จะปิดท้ายด้วย dry shampoo ตัวนี้นั่นเองค่ะก็จริงๆสามารถใช้ของยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะนี่จะเป็นของ Toni and Guy ค่ะวิธีการฉีดนะคะก็นี่ยกผมขึ้นมาแบบนี้นะคะแล้วก็ ฉีดเข้าไปตรงบริเวณโคนนะคะเน้นบริเวณโคนผมของเรา นี่ชึบแบบนี้ หลังจากนั้นก็ขยี้นะคะ บริเวณโคนให้มันแบบว่ากระจายทั่วหัวของเรา แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับสาวผมบางผมลีบผมแบนอะไรประมาณนี้นะคะลองเอาไปใช้ดูเพราะว่าอันนี้เนี่ยเป็นวิธีที่แบบว่าจะทำเองที่บ้านแล้วก็สามารถทำได้ง่ายๆทำได้ทุกวันด้วยนะคะก็หวังว่าจะชอบวิดีโอนี้กันนะคะแล้วก็วันนี้จะต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมติดตามจอนะคะทาง Instagram Jossy Berry Blog นะคะแล้วก็ Facebook Jossy Berry Makeup Artist แล้วก็อย่าลืมกด subscribe YouTube จอด้วยนะวันนี้ลาไปก่อนค่ะไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าบ๊ายบาย